วันนี้พาไปเที่ยวทะเลแคริบเบียนกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเครื่องบินแล้ว ไม่รู้จะมาทำไมแต่เช้า เราก็จะทำการบินจากนิวเจอร์ซีย์ลงมาข้างล่างนี่เลย ที่ที่เราจะไปคือประเทศเปอร์โตริโกจริง ๆ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอเมริกา ตอนนี้เราก็ถึงแล้วทำการแต่งหน้าทำผมให้มันเข้ากับธีมนิดนึง ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูว่า บ้านนอกของอเมริกานั้นเป็นยังไง คือที่นี่จะถือว่าเป็นรัฐในเขตปกครองของอเมริกา จะเป็นเกาะที่เรียกว่าเปอร์โตริโก ก็จะอยู่ในแถบๆของประเทศอเมริกาใต้ แถบแถบทะเลแคริบเบียน เธอดูบ้านเมืองของเขานะ ก็แอบคล้ายไม้คล้ายบ้านเราเหมือนกัน ฉันก็เริ่มจากการขับรถเช่ากันก่อน แล้วเราก็จะทำการไปนั่งเรือจากท่าเรือที่เซบาเนี่ยไปที่เกาะเกาะหนึ่ง เรียกว่าเกาะคูเลบรา นั่งเรือมาถึงแล้วเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง นั้นก็ต้องมาเช่ารถที่เกาะอีก อันนี้คือวิวหน้าที่พักสวยงามมาก แล้วที่นี่ก็คือไก่เยอะมากงง คิดยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ